คุณตามาหาอ้วนพอดีเลย
เด็กๆไม่ยอมไม่ได้ครับต้องรีบมาเอาละครับมาแล้ว
คุณตามาดูอ้วนหน่อยคุณตา
มาแล้วครับเดี๋ยวสอบถามด้วยนะครับเจ้าที่
โบออกมาวันนี้
โรงเรียนที่ลงนามเนี่ย โรงเรียนจากอะไร สอบแล้วครับตอนนี้สอบมาแล้ว ทำงานนะครับคุณครูครับ สองโรงเรียนมาแล้ว
สูงขึ้นนะครับสูงขึ้นเยอะอยู่ เออแม่ไปใช้มา
โรงเรียนที่สามครับ
มาตวัด
มาแต่วัด
ไหนอ่ะ คุณครู โอ้ เอาละครับไม่ไหวแล้วคุณครูไม่ไหวแล้วไม่ต้องลงไปแล้ว
บักสิงห์บ่ทันมาบ่ ไปเบิ่งไฟโกดัง
ไปใส่
โรงเรียน
โทรมาเฮ็ดไฟก็เลย
อื่นก็มาแล้วครับโรงเรียนที่มาก็อะไรอยู่นะ
ไปเบิ่งไฟ
ยังเรียนอีกเนาะ
โกดังไหน
โรงเรียนแรก
โกดังไร่หาไป
จากโรงเรียนอะไรครับเฮียหมูครับสอบถามด้วยเฮีย
จำมาได้อยู่บ่ จำมาได้บ่
ทำงานด้วยเฮีย
ทำได้อยู่
ตาขาวเด้อมือแดงคนหัวเลย
สอบถามด้วยครับเจ้าหน้าที่วิ่งสอบถามด้วยจากโรงเรียนอะไรบ้างครับวิ่งครับ
มาตาขาวรอเลย ตาขาวรอเลย
โรงเรียนแรก จากโรงเรียนอะไรครับโรงเรียนแรก โรงเรียนอะไรครับ โรงเรียน
อ้วนเกิน
ผู้ใด
เคียวนำครับผมนะโรงเรียนบ้านเคียวน
เอียง
ทุเรียน
ำ โรงเรียนที่สองครับ ช้างจะเดินข้ามนะครับคุณ ฮะ บ้านแจ้ง โรงเรียนบ้านแจ้งครับผม โรงเรียนที่สามครับ เคียวนำบ้าน
นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้
ภาพกฐินเด้อ
แจ้ง
จ้า
สุวรรณภูมิครับร้อยเอ็ดเนาะ
ที่มาเมื่อนั้น ที่แม่แม่ก็เฒ่าแล้วแม่เป็นสา
เออ
เขียวนำครับโรงเรียนแรกครับ
ภาพกฐินให้พวกหนูแน่
ลูกสาวโมเมจ๋า เดินข้ามเที่ยวแรก
กูสิเป็นแต่ดอกกูท่านเฒ่าดอกกูเฒ่ามากกว่านี้กูก็สิเป็นบ่ได้
บอยกมือเท่าๆดอกแต่สะหน้าตายังบ่ดีหน้าตาเจมจิ้มมาออก
โรงเรียนบ้านแจ้งนะครับโรงเรียนที่สอง
ไอ้ตุ้ยเพิ่นขอน่ะเพิ่นเอาให้เจ้าเห็นบ่ เสกคาถาอยู่
โรงเรียนที่สามครับโรงเรียนสุวรรณภูมินะฮะ โรงเรียนที่สอง
หัวหัว
ม่อนครับไดมอนด์
หัวต้องผูกหนีหัว มานอนอยู่นี่หอดอีเก้ามือเนี่ยต้องผูกนี้
น้องจากโรงเรียน
แม่ไม่อด
เคียวนำนั่งเลยนั่ง
ต้องผูกนี้ เออ
ให้กำลังใจติดขอบสน เนี่ยเนาะ
อะไร
อ่ะยังไง
ช้างมาไม่ได้แต่คนมาได้
ขนาดอะไร
เออ
ไอ้ สามีเพื่อนนอนไม่นอน
โมเมครับเดี๋ยวขออนุญาตโมเมที่แล้วตอนนี้
อะไรโลก
ก็คุมอยู่ครับคุม
เดี๋ยวช้างครับโมเม
พวกผลไม้นะครับ
เชือก
แต่ว่า
สุดท้ายน้องเพชรนะครับที่สาม
ก็เรื่อยๆนะครับมันได้ไม่ได้อันนี้ซีเรียสเท่าไหร่ หาย หายแล้วก็คงหายไปอีกนานนะครับ โอ้กลัว เสียวคุณตา
เอาบอกฟักลุงเอาบอกฟักมาให้เอาบอกฟัก
หายแล้วหายแล้ว ผุนหน้าโน่ตรงมันต่อผุน
ให้กำลังใจติดขอบสนามเลยครับเทียวนำ
ผุน
เมื่อวานเทียวนำก็มาเนาะใช่ไหม ชื่ออยู่มีชื่อเทียวนำ
ไม่ใช่
ปีพ.
ครับผม
ศ.
นี่ ทางวัดมาแล้วก็ให้ช้างได้เดินข้ามเคาะดอกให้
2569 เดือน ตุลาพฤศจิกาจะเป็นเจ้าภาพกฐิน
จะได้โชคดีจะได้โชคดี
อ่า
นวดให้ด้วยนะ
ปีนี้มี FC
เสียงปรบมือกับพี่โมเมด้วยครับเชือกแรกครับ
แม่
เชือกแรกเสร็จแล้ว
แจ้งแม่มาก
นะ
หาแม่
แม่ FC
น้ำเพชรครับเชือกสุดท้ายเชือกที่สามนะ
แม่เพย
ปรบมือให้กับพี่ไดมอนด์ด้วยนะครับที่สองเสร็จแล้วครับ
คุณแม่เพยแล้วก็มีแม่หลายแม่
สวัสดีครับ โรงเรียนเทียวนำเสร็จแล้วจ้าเสียงปรบมือให้กับท่านคุณครูจากโรงเรียนเทียวนำด้วยครับ
มาตั้ง 5 คน 6 คน ปีหน้า ให้
ท่านคุณครูครับ
คุณตาเป็นเจ้าภาพกฐิน
เสร็จเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับขอให้โชคดีนะ ตัวแทนของ
คุณแม่ FC ทุกท่านทุกคน
โรงเรียนเทียวนำ
พออาดเอ้ย
จะสนับสนุน
ตัวแทนโรงเรียน วัดแจ้งครับผม
ช่วย ให้
โชคดีมีชัยกันทุกท่านทุกคนนะ
ทำบุญกฐินปี
เราเป็นตัวแทนของเด็กๆเป็นตัวแทนของโรงเรียน
พ.ศ. 2569 เดือน
อย่างน้อยๆให้ช้างได้เดินข้ามเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ตุลาพฤศจิกา
ขอให้มีแต่ความ
วัน ที่ 6 วันที่
เจริญรุ่งเรืองนะ
โนโน
7 เสาร์อาทิตย์
สร้างเลนสายยางโน
เสาร์อาทิตย์ นั้นก็
ให้มันเหรอ
เตรียมตัว เตรียมการ เตรียมตัวเตรียมการแต่เนิ่นๆ
นะครับเสร็จเรียบร้อยครับเสียงปรบมือให้กับท่านคุณครูจากโรงเรียนวัดแจ้งด้วยครับ
เพราะเขาจองวัดแล้ว วัดป่าเจียง ฉะนั้นบอกข่าวโฆษณาให้กับคุณแม่คุณพ่อ
ขอบคุณครับ
เชือกมัดไว้พอ
FC
ท่านสุดท้าย
มัดไว้
รับ
ครับ
นำข้อ
รู้รับ
จาก
อย่าให้
ทราบ
โรงเรียนสุวรรณภูมินะครับ
อัดมันว่ามัดมันเตลิดนะ
ทั่วราชอาณาจักร
อ๋อที่มัดไว้นะนำข้อมัน
ทั้งเมืองไทยและต่างประเทศปีหน้าเป็นเจ้าภาพ
มัดคน
หากินกันด้วยครับท่านคุณครู
เป็นเจ้าภาพเป็น องค์กฐิน
เอาสายประโคยชื่อไหมไม่หรอกพี่ชอบเอาไปเลย
เป็นหลัก เป็นประธาน
ไม่ให้หรอกเก็บไว้ละ
ฉะนั้นก็ขอ ความร่วมมือจากคุณพ่อคุณแม่ FC ผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญทุกท่าน
แยกไปน้ำเจ้าแล้ว
เตรียมตัว
เสร็จเรียบร้อยครับผมเอาเสียงปรบมือให้กับท่านคุณครูจากโรงเรียนสุวรรณภูมิด้วยนะครับ
ภายในวันที่ 6ที่ 7ตรงกับเสาร์อาทิตย์เดือนพฤศจิกา
จังหวัดสมุทรปราก ไม่ใช่ครับ 101ครับผม
แน่นอน
โอเค
ตามกำหนดการ
นะครับ
และขอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคน
คุณครูผู้หญิง
ออกพรรษาก็ การถวายกฐินร่วมกัน ขอคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านรับรู้รับทราบทุกทั่วหน้ากันสาธุ
รถแรกออกมาแล้วครับตอนนี้ มาแล้ว หนึ่งท่านมาแล้วครับ อีกหนึ่งโรงเรียนเรียนนำว่าไงเพิ่มไหมครับ ลำแจ้งครับ
รู้สึกดีใจ และก็ปลื้มใจ เพราะว่า
โรงเรียนการแสดงนะครับผม
อายุมากแล้ว ปี
ได้แล้ว
นี้ก็อายุ79 ปี
โรงเรียนอะไรครับ
ป้า 18ทิศดูดิ
อีกหนึ่งท่านครับหนึ่งท่านครับ
แข็งแรงมาก
จากโรงเรียนอะไรครับเจ้าหน้าที่ถ่ายด้วยโรงเรียนอะไรครับท่านคุณครู
หนาวมันหนาวมันหนาว
อยู่ใกล้เราตรงนี้นั่งอยู่ใกล้เรา
น้ำอาบไหมเนี่ยแถวนี้
อีกหนึ่งท่านนะครับ มาแจ้งมาแจ้งมา มาแล้วครับผม เดี๋ยวเราขอสละสิทธิ์นะครับ
ไม่ได้อาบน้ำกี่วันแล้ว
ครับสละสิทธิ์ไม่เป็นไร เชิญครับเชิญครับ
ไม่ได้อาบน้ำกี่วันแล้ว
มาแจ้งเหรอ เดี๋ยวจะให้นั่งลงครับ นั่งลงนั่งลง สองท่าน ครับมาแล้วกัน
สู้ไปไงโน่ โนสู้คุณตาอยู่โนอะ
โอ้ยมาเลย
ตัดโดตาตัดโด ต้องมาหลังตามันโง่
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เล็ดโง่อยู่นั่นแหละ